สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง Jack Expert Channel นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพาทุกท่านนะครับ มาชมนะครับเหรียญท้าวเวสสุวรรณอีกเช่นเคยนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับผมก็จะเป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับเป็นรุ่นจำปีสมโภชหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ปี เสาหลักเมืองจังหวัดสมุทรสงครามนั่นเองนะครับผมก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่ จะนำให้ทุกท่านได้ชมความสวยงามกันสำหรับเนื้อนี้นะครับผมก็จะเป็นเนื้อมหาชนวนกระไหลทองนะครับลงยาสีแดงนะครับผม อันนี้กล่องเดิมซีลเดิมนะครับผมจากวัดมา ลักษณะซีลก็จะเหมือนกับทุกรุ่นนะครับผมนี่นะครับ มีรอยบากฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะซีลหนาๆนะครับผมมีแถบแดง อ่าด้านหลังนะครับซีลนะครับก็จะมีโลโก้วัดนะครับผมนี่นะครับเดี๋ยวเราจะมาชมด้านในกันนะครับสำหรับกระไหลทองลงยาแดงนะครับจะสร้างจำนวน เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับผม เก้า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  เก้าสี่ ตัวนะครับผมนี่นะครับก็จะเป็นกล่องลักษณะแบบนี้นะครับเป็นกล่องสี่เหลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับ ด้านหน้าก็ระบุนะครับผม เหรียญท้าวเวสสุวรรณโณจตุมหาราชิกานะครับผมศาลหลักเมืองที่ระลึกสมโภชหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ปีจังหวัดสมุทรสงคราม สองห้าหกห้า นะครับ ด้านหลังนะครับด้านหลังกล่องนะครับจะมีโลโก้วัดจุฬามณีแบบนี้ด้วยนะครับผมสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับผมวัดจุฬามณีเป็น ผู้จัดสร้างนะครับผมแล้วก็ นำทุนทรัพย์นะครับ เป็นกองทุนนะครับให้กับ จังหวัดสมุทรสงครามนั่นเองนะครับอันนี้เป็นซีลด้านในนะครับซีลถุงด้านในก็จะเป็นซีลหนาๆแบบนี้นะครับผมนี่นะครับอันนี้ซีลเดิมเลยนะครับผมด้านในกำมะหยี่เป็นสีเหลืองแบบนี้นะครับ เป็นลักษณะเป็นโฟมนะครับผมนี่นะครับกดยุบลงไปนะครับ จะไม่เหมือนกับรุ่นอื่นๆนะครับที่เป็นกระดาษแล้วก็จะเป็นผ้ากำมะหยี่หุ้มในรุ่นอื่นๆของวัดจุฬามณีนะครับจะแตกต่างจากรุ่นนี้นะครับ แตกต่างกันนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูเหรียญกันนะครับผมว่ามีความสวยงาม อย่างไรนะครับผมนี่นะครับ ซีลก็จะเป็นซีลแบบนี้นะครับผมนี่นะครับ อ่ะความสวยงามของเหรียญเราจะมาชมไปพร้อมๆกันนะครับผมในคลิปอื่นๆนะครับผมได้ชมเนื้ออื่นๆกันไปบ้างแล้วนะครับผมวันนี้จะมาชมอ่ากระไหลทองลงยาแดงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะมาชมกัน อ่าตัวเหรียญด้านในนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตแกะซีลสักแป๊บ อ่าแกะซีลมาแล้วนะครับผมนี่นะครับเป็น อ่าให้ดูความสวยงามนะครับหูเหรียญเลยนะครับด้านบนนะครับผม นี่นะครับ สวยงามเป็นหูตันแบบนี้นะครับลวดลายเอกลักษณ์นะครับเป็น ความสวยงามนะครับแบบ เป็นเอกลักษณ์ของจีนนะครับผมนี่นะครับ สวยงามมากๆทั้งหูเหรียญนะครับผม ลวดลายสวยงามนะครับ องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับผมใบหน้านะครับคมชัดเจนนะครับดวงตากลมโตนะครับเขี้ยวใหญ่นะครับเขี้ยวใหญ่มากๆนะครับ นี่นะครับจมูกโด่งนะครับจมูกโด่งมากๆนะครับ ชุดแต่งกายต่างๆนะครับ คมชัดเจนนะครับผมชัดเจนมากๆนะครับ สวยงามนะครับ องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ใส่แหวนนิ้วกลางนะครับ คู่เลยนะครับผมนี่นะครับ สวยงามมากๆนะครับผม ชายแคงนะครับ ชัดเจนนะครับลวดลายชัดเจนเลย อ่า ถ้าเป็นลักษณะเหรียญลงยานะครับ ชายแคงจะแตกต่างจากเหรียญที่ไม่ลงยานะครับผม นี่นะครับ สังเกตความละเอียดของชายแคงจะไม่เหมือนกันนะครับผม เพราะว่าอ่าบล็อกที่เป็นบล็อกลงยากับบล็อกที่เป็น ผิวไม่ลงยานะครับ จะเป็นคนละบล็อกกันนะครับผม คนละบล็อกกันนะครับพี่น้อง เพราะว่าเหรียญนี้เหรียญลงยาเป็นการปั๊มนะครับ เป็นการปั๊มขึ้นรูปนะครับ รัศมีต่างๆนะครับ ก่อนลงยานะครับผม ไม่ได้เป็นการคุ้ยพื้นด้วยมือนะครับผม เป็นการปั๊มขึ้นมาเป็นรูปร่างนะครับ ที่เป็นซี่ๆขึ้นมาเป็นรัศมีแบบนี้นะครับ แล้วก็ลงยาเข้าไปนะครับผม เพราะฉะนั้นเหรียญที่เป็นพื้นเรียบนะครับ กับเหรียญที่เป็นลงยาจากคนละบล็อกกันนะครับผม นี่นะครับ ในอนาคตนะครับ ก็ไม่แน่อาจจะมีเหรียญเก๊เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็มีการคุ้ยพื้นลงยานะครับ ก็ต้องระมัดระวัง แต่ว่าให้เราชมเหรียญแท้กันไปก่อนว่าเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผม ด้านข้างนะครับ ก็เป็นอักขระยันต์นะครับ พระคาถานะครับผม เทวธรรมนะครับ ก็เป็นธรรมสำหรับเทวดานะครับ ชัดเจนเลยนะครับ หิริโอตัปปะสัมปันนานะครับ สุขธรรมสมาหิตานะครับ สามโตนะครับ สัมปุริสาโลเกเทวธรรมาติวุจเรนะครับผมก็จะจบประโยคตรงนี้พอดีนะครับผม ส่วนด้านขวานะครับ ด้านขวาตรงนี้จะเป็นพระคาถาเทพอาวุธนะครับผม พระคาถาเทพอาวุธก็ให้ก็เป็นพระคาถาเทพศาสตราวุธนะครับผม แต่ว่าพระคาถาเทพอาวุธตรงนี้จะเป็นท่อนจบนะครับของพระคาถาเทพศาสตราวุธนั่นเองนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นสัพเพเทวานะครับ ปิชา เจวะนะครับ อารวกา ทะโยนะครับ ปิจขักขังตาลปัตตังทิสวานะครับ ตรงสุดท้ายจบตรงนี้นะครับผม นี่นะครับ สัพเพยักขาปลายันตินะครับ ผมก็จะจบตรงท้ายนะครับ ตรงท้ายตรงนี้นะครับ ก็เป็นพระคาถาเทพอาวุธก็ อ่าพุทธคุณนะครับผม อานุภาพไล่ภูตผีปีศาจได้ทั้งปวงนะครับ ปลุกเสกสารพัดมีอานุภาพป้องกันอันตรายทุกๆด้านนะครับผม ถือได้ว่าพระคาถาทั้งสองด้านนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระคาถาเทวธรรม แล้วก็พระคาถาเทพอาวุธนะครับ ล้วนแต่เป็นพระคาถาที่เป็นมงคลนะครับ มีความเจริญรุ่งเรืองแก่ผู้มีไว้บูชานั่นเองนะครับผม เพราะฉะนั้นหลายๆท่านอาจจะยังไม่ทราบนะครับ ในหลายๆคลิปนะครับ ผมก็ได้อธิบายไปแล้วนะครับ พระคาถาเทวธรรมก็จะมีรุ่นจำปีเจริญพรก็มีนะครับผม ก็จะอยู่ในนั้นด้วยนะครับ และพระคาถาเทพอาวุธ ส่วนตรงนี้นะครับผมราบผลพูนทวีนะครับ ก็เป็นประโยคนะครับ ที่เป็นมงคลนะครับ ร่มเย็นเป็นสุขนะครับ ท้าวเวสสุวรรณโณนะครับ วัดจุฬามณีนะครับผมนี่นะครับ สวยงามนะครับ ทั้งทางด้านหน้าเหรียญนะครับผม แล้วก็ทางด้านหลังเหรียญเราก็จะมาดูกันตรงนี้นะครับผมนี่นะครับ ด้านบนสุดเลยนะครับ ที่หูเหรียญนะครับ ก็จะเป็นเลเซอร์นะครับ เลเซอร์หมายเลขนะครับ run number code นะครับ เหรียญนี้สร้าง เก้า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  นะครับผม อันนี้ แปดเจ็ดเจ็ดเก้า นะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นเลขมงคลนะครับ แปดเจ็ด นะครับ เจ็ดเก้า นะครับผม สวยงามนะครับ เป็นเลขเกี่ยวกับ การทำธุรกิจค้าขายนั่นเองนะครับผม ทำธุรกิจขนาดใหญ่นะครับ สวยงามนะครับผม ด้านบนเลยนะครับผม ตรงกลางนะครับ เราก็จะเห็นเป็น เศียรของพระพรหมสีหน้านะครับผม พระพรหมผู้ลิขิตนะครับ ชีวิตชะตาชีวิตในบุคคลต่างๆนะครับ ทุกอย่างนะครับ ท่านก็จะเป็นเทพผู้ประทานพรความสำเร็จให้สมความปรารถนานั่นเองนะครับผม ส่วนด้านข้างนะครับ เป็นยันบัวแก้วบัวขวัญนะครับผม อักขระยันจะมีอักขระยันนะครับ เป็น เป็นอักขระยันของ มหาพรหมสองโลกนะครับ เป็นพระคาถาที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับผม บันดาลความปรารถนาให้สำเร็จนะครับ อย่างอัศจรรย์แน่นอนนะครับผม ไม่ธรรมดานะครับ แล้วก็ถัดลงมานะครับผม ก็ตรงนี้นะครับ เป็นยันนะครับ มีด้านซ้ายกับด้านขวานะครับ เหมือนกันนะครับผม มีณอยู่ด้านบนนะครับผม แล้วมีสามเจ็ดเก้านะครับ แล้วก็มียันดอกตรงล่างนะครับ ยันดอกท้าวเวสสุวรรณโณนั่นเอง สามก็จะเป็นพระรัตนตรัยสามนะครับ เจ็ดสัมโพชฌงค์เจ็ดนะครับผม ธรรมแห่งการตรัสรู้นะครับผม เก้านะครับ สังฆคุณเก้าก็คือเป็น คุณของพระสงฆ์เก้าประการนั่นเองนะครับผม นี่นะครับ ส่วนด้านล่างนะครับผม ตรงนี้นะครับผม ก็จะเป็นอักขระยันต์นะครับ ธาตุทั้งสี่นะครับผม ถือว่าเป็นการหนุนธาตุนะครับ หนุนธาตุหนุนดวงนะครับ เสริมบารมีนั่นเองนะครับ ไม่ธรรมดานะครับ สำหรับอักขระยันต์ตรงนี้นะครับผม แล้วก็ตรงกลางนะครับ เป็นนะครับโลโก้ของจังหวัดสมุทรสงครามนะครับผม เป็นสัญลักษณ์แห่งเมืองแม่กลองนั่นเองนะครับ เสาหลักเมืองตรงนี้นะครับผม ก็จะปักลงนะครับ เมืองแม่กลองนั่นเองนะครับ สมโภชหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปีนะครับผม พศสองห้าหกห้านะครับ นี่นะครับ ความสวยงามลงตัวนะครับผม หลวงพ่ออิฐนะครับ วัดจุฬามณีนะครับ เป็นผู้ออกแบบเหรียญนี้นะครับ แล้วก็วางอักขระยันต์ต่างๆนะครับ แล้วท่านสังเกตดูนะครับผม การคุยเขาเรียกว่าการทำบล็อกนะครับ ที่เป็นรัศมีของลวดลายพื้นนะครับ ก่อนลงยานะครับ ก็จะเป็นรัศมีที่ออกจากเสาหลักเมืองนะครับผม ขึ้นไปนะครับผม ออกในทุกๆด้านนะครับ ก็จะทำให้ ดูแล้วมีความสวยงามนะครับ แล้วเป็นเหรียญที่ลงยานะครับ ทั้งทางด้านหน้านะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ ถือว่า ในการจัดสร้างของทางวัดจุฬามณีนะครับลงยาแบบนี้มีน้อยมากนะครับในปกติรุ่นก่อนๆนะครับผมหรือว่ารุ่นอื่นๆจะมีเฉพาะลงยาด้านหน้านะครับผมด้านหลังก็จะไม่มีลงยานะครับแต่เหรียญนี้มีความ พิเศษและก็สวยงามมากๆนะครับผม ลงยานะครับสีแดงนะครับสีแดงแรงฤทธิ์นั่นเองนะครับหลายๆท่านก็ เป็นที่ชื่นชอบนะครับผมสีแดงแรงฤทธิ์แน่นอนนะครับผมสวยงามนะครับสีทองกับสีแดงลงลงยาเนี่ยคือถือว่าตัดกันมากๆนะครับแล้วก็ขอบเหรียญต่างๆนะครับขอบตัด คมชัดนะครับผม เป็นการทำกระไหลทองทั้งเหรียญนะครับคมชัดไม่มีเบอร์นะครับผมนี่นะครับคมชัดมากๆนะครับ แล้วก็ความสมมาตรของเหรียญนะครับดูขอบเหรียญทั้งซ้ายทั้งขวานะครับผมนี่นะครับมีความสมมาตรกันนะครับ นี่นะครับด้านหน้านะครับสวยงามนะครับแล้วก็ทางด้านหลังนะครับผม โดดเด่นสวยงามนะครับสวยงามมากๆสำหรับ กระไหลทองนะครับลงยาแดงนะครับผม นี่นะครับ ดูโดยรวมแล้วสวยงามนะครับสวยงามมากๆนะครับ ก็ท่านใดที่ยังไม่มีบูชานะครับก็ไปหาเช่าบูชากันได้นะครับราคาไม่แรงนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับเป็นของดีนะครับของวัดจุฬามณีนะครับผม พระเพิ่งออกมาใหม่นะครับผมเพราะฉะนั้นไปเช่าหาบูชากันได้นะครับผมณตอนนี้นะครับผมในอนาคตก็อาจจะค่อนข้างหายากนะครับเพราะว่าจะสร้างก็จำนวนไม่มากนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตาม รับชมกันจนจบคลิปเลยนะครับผมก็เอาสวยงามนะครับของมหาชนวนกระไหลทองนะครับลงยาแดงมาให้ทุกท่านได้ชมความสวยงามกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมแล้วเจอกันในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ